กลับมาใต้ลาวาใต้ท้องทะเลอีกครั้งนะครับ เรายังเหลือของอีก 3 อย่างตรงนี้ที่ยังไม่ได้นะครับ มีปลาตัวหนึ่งอันนี้ได้แล้ว ใส่ไปเลยก็ได้มั้ง อันนี้ได้มาแล้ว ใส่เข้าไปเลย เหลืออีก 2 อย่างครับเอาละฮะ ตรงข้างในตรงนี้นะครับ มันจะมีปลาอยู่ตัวหนึ่งที่เป็น secret นะครับ ในนี้มีไหม มีปลา secret อยู่ตัวหนึ่งซึ่งเราต้องตกด้วยเพราะว่าข้างหน้ามันจะมี puzzle ที่ต้องใช้ปลา secret ในการเปิดประตูนะครับ น่าจะเป็นตรงนี้ ปลา secret ทำไมไม่มี ดูในนี้ไม่ได้ใช่ไหม น่าจะไม่ได้มั้ง โอเค เดินผ่านลาวามาแบบ <laughs> ไม่แล้วไม่อีก ร้อนเหลือเกิน ต้องใช้เบ็ดตกปลา ฮะ อ๋อเลือดหมด เออ ใช่ ผมว่าเราต้องไปตรงนู้นก่อนครับ ไปเปลี่ยน enchant ก่อนแล้วก็ซื้อเหยื่อด้วยเพราะว่าเหยื่อหมดแล้ว warp ก่อน ผมว่าหลายคนเริ่มท้อใจนะ ในการเล่นเกมนี้ มันเริ่มเยอะสิ่งอะไปเปลี่ยน enchant ก่อน ได้เป็นพวก Resilient ก็ได้ Storming ไม่เอา เพิ่ม Shiny Sparking ไม่เอา Insight ก็ไม่เอาครับ โอ้โห โอเคเลย <laughs> ขอบคุณมากเอาล่ะทีนี้ก็ warp ไป เอ้ย ไม่ใช่ ไปซื้อเหยื่อก่อน มันต้องมี teleport ด้วยแล้วเนี่ย เดินทางลำบากมากเลยกว่าจะไปแต่ละที่ มา เงินเหลืออยู่800,000ซื้อไปเยอะเลยครับ ขี้เกียจมาหลายรอบ โอเคครับ ที่เหลือก็ sell ไป sell ไปเลย หนักกระเป๋า หนักกระเป๋า ได้มา700,000เราต้องใช้อันนี้ก่อน Deep Coral ก่อน มี100กว่าอัน Coral ธรรมดา200กว่าอันได้อยู่ โอ้โหโดนอะไรเนี่ย ไม่ได้เหยียบเลย <laughs> โอเค มาตรงนี้ ตรงนี้ที่เราซื้อไปตกปลาอันใหม่นะฮะ Volcano Rod มันจะมีปลา secret อยู่ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ ซึ่งเราต้องใช้ แล้วก็ของอื่นๆที่เราขาดไปเมื่อกี้นะครับ โอ้กินเหยื่อช้ามาก โอ้ธรรมดาธรรมดาตัวนี้ไม่มีอะไร โอ้อีกัวน่าหรือเปล่า ไม่ใช่ stingray ทำไมกินเหยื่อช้าจัง เอาเป็นอันนี้แล้วกัน coral อ่ะ เราซื้ออันนี้ดีกว่าครับ boost เพิ่มโชคก่อน boost ทีหนึ่งก็เกือบ1,000 Robux นะตรงนี้ แล้วก็อันนี้ซื้อได้แพ็คเดียวแต่เรือเท่มาก Dead Fish Express แล้วก็ได้ bobber นะฮะ แล้วก็คูณเพิ่มโชคอีก 32 ซื้อเป็น gift ได้นะเรียบร้อยเป็น 40 ปลา secret จะมาไหมโอ้ยปลากินเหยื่อช้ามากเลย เฮ้ย Critical น่าจะตัวเดิมที่เคยได้ ตัวเดิมฮะเบรนนี่Legendary เฮ้ยทำไมมี โอ้ไม่ใช่ Legendary ครับ มันคือ secret ใช่ไหม โอ้โห มีไฟขนาดนี้ลบ60%แต่ว่ามีเขาขึ้นมาครับ อาจจะใช่ ใช่ไหม ใช่ไหมอ๋อ ไม่ใช่ <laughs> นึกว่าอันนี้ <laughs> ตกใจไว้ก่อน เนี่ยผมนึกว่าอันนี้ไงเมื่อกี้ นึกว่าปลามีเขา อ๋อ เสียงปลาสู้เหรอ ใช่ใช่เสียงปลาสู้ครับ ปลาดิ้น นี่เสียงปลาดิ้น อยู่ในน้ำ อยู่ในลาวา โอเค ราคาไม่แพงอะตัวนี้ เสียดายมาก มาเรื่อยๆเลยครับ แล้ว secret เมื่อไหร่จะมา โอ้โห4ตัวแล้วครับ เอ้า อ๋อไปตกปลาอื่นตรงนี้ใช้ได้เหรอ โอ้ผมเสียเวลาไปตรงนู้น <laughs> ผมละเหนื่อยใจกับตัวเองจริงเลย ครั้งที่แล้วคือมันตกไม่ได้ไง ลองตกดูแล้วมันไม่มา นึกว่าเหมือนตรงนู้นไง ตรงแบบบ่อเนี้ย บ่อน้ำกรด แล้วก็บ่อลาวานะฮะ ที่มันต้องใช้ไปตกปลาของมันเอง ซึ่งไม่ใช่ ตกได้หมดเลย mythic นี่คือเพื่อนเราเลยนะฮะ คือมาจนแบบสนิทเป็นเพื่อนแล้วตอนนี้ ชวนไปดูหนังน่าจะไปแล้ว มาบ่อยขนาดนี้ <laughs> ขอบคุณมากที่มา แต่ไม่ต้องมาบ่อยก็ได้ ไปเรียกเพื่อนนายมาบ้างไป ตัวที่หายากๆอ่ะ secret อ่ะ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นอะไรนะ Magma Leviathan นะครับ secret เราเคยตกได้ตอนนู้นเป็นสีขาวใช่ไหม เครื่องหมายตกใจจะเป็นสีขาว แล้วเราต้องตกตัว secret 3ตัวนะครับ เพื่อไปเปิดประตูตรงนู้น โอ้โห มาแบบเพื่อนกันจริงๆนะ เจ้าอีกัวน่ายังไม่มาสักตัวเลยฮะ แล้วก็อันนี้ด้วย Inferno Height เหมือนตกจากตรงนี้ได้นะ 41% แล้วความร้อน มันร้อนจริงๆ ลอง sell ดูปลาที่ได้มาเยอะมาก ดูฮะ mythical เพียบเลย sell ดูได้เท่าไหร่ มีอยู่ 705,000 โอ้โห 900,000 เลย <laughs> โอเค คืนทุนแล้วตรงนี้ ไปตกปลา อุณหภูมิจะเต็มแล้วฮะ 43 องศา ไม่ได้เลยครับ โอ้โห แต่ตรงนี้อันนี้ไม่มาเลยนะ ปลา mythical ตรงนู้นมาเยอะ แสดงว่าแต่ละมุมไม่เหมือนกัน ลองเปลี่ยนไปตรงนู้นบ้าง หรือว่า warp ก่อนดีกว่า มันร้อนมาก ทรมานจริงๆ คือราคามันน่าจะแพงด้วยนะฮะตัวนั้น มันก็เลยตกยาก แล้วตกได้แล้วปุ๊บ ต้องเอาไปใช้ตรงนู้นเพื่อเปิดประตู ไม่งั้นคนจะฟาร์มเงินกันง่ายใช่ไหมถ้าเกิดตกง่าย แต่มันยากไปนะพี่ secret เนี่ย เอาระดับ mythic หรือว่า exotic ก็พอละมั้งไปใช้ quest ตอนนั้นตก banana ก็นานอยู่นะ กว่าจะได้มา banana เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมไปด้านนู้นดีกว่า เปลี่ยนดูเปลี่ยนดูไปด้านนู้น เพิ่มโชคน่าจะใกล้หมดแล้วฮะ คูณ40เนี่ย <laughs> ทักปุ๊บมาปั๊บ เหลืออีก2 นาที หมดก็ไม่เป็นไร เผื่อมันจะดีขึ้น มันเพิ่มโชคให้ mythical เยอะมาก แต่ secret เพิ่มหรือเปล่าก็ไม่รู้ หมดแล้ว เหลือแต่ boost จากอันนี้จากแพ็ค ผมว่าทิ้งปลาไปเลยก็ได้มั้ง มันจะเร็วกว่านะใช่ไหม ทิ้งไปดีกว่า อยากได้ secret ฮะตอนนี้ อันไหนตกยากๆทิ้งไปเลย ไม่เอา เสียเวลา ไม่เสียดายครับทิ้งไปเลยครับทุกตัว ไม่เอาแล้ว ทิ้งไปเลย <laughs> เราต้องการ secret Mythical ก็ไม่เอาครับขอโทษนะปลาอุตส่าห์มาเรารู้ แต่ เราต้องการ secret โอ้โหกว่าจะมา ลบ 90% ครับอยู่ตรงนั้นครับ อยู่ในลาวาตรงนั้น อย่าออกนอก gate นะออกนอก gate แล้วมันลดเยอะ 90% โอ้โห อย่ากกิ้งไปมาเยอะ กะไม่ถูก โอ้โหแล้วต้องตกแบบนี้อีก2ตัวโอ้โห ตกแบบนี้อีก2ตัวใช่ไหมเพื่อเปิดประตูสุดท้ายใครเป็นคนคิด puzzle เนี่ยที่ต้องใช้ปลา secret อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ตัวนี้ ขึ้นมาครับ cutscene ฮะ โอ้โอ้ทำไมมีตัวนี้ด้วย <laughs> มันซ้อนกันเหรอ ขึ้นมาขึ้นมา เจ้าแมกมา ดึงขึ้นมา นี่ ระดับ secret ที่มี cutscene เรียบร้อยโอ้ แมกมาลิเวทันครับ โอ้โหมังกรงูยักษ์มูสวูดมามูสวูด ถามราคาหน่อย กว่าจะตกได้ เจ้ามังกรงูยักษ์ระดับ secret ที่ตกยากเหลือเกินเป็นเหมือนเป็นแก้วเลยฮะ อยู่ในลาวานานเกินใช่ไหม ลองเดากันดูฮะเท่าไหร่ครับตัวนี้ ถึงแสนไหม ผมว่าอาจจะ 50,000 อันนี้คือตัวธรรมดานะ 12,500 กิโล ตัวอาจจะใหญ่แต่ว่าราคาอาจจะ 50,000 ถึงไหม มาลุ้นกัน 50,000 หรือ 60,000 มันคุ้มค่าแก่เวลาที่เสียไปหรือไม่ ราคา โอ้ 200,000 200,000 ครับ 210,000 200,000 ตัวละ 200,000 ครับ เรียบร้อยฮะได้มาแล้วตัวหนึ่งโอ้ถึงว่ามันตกยากจังเลยถ้าเราตกตัวนี้ได้5ตัวนะครับมันก็จะเป็น1 ล้านใช่ไหมเราไม่ต้องการเก็บ Mythical Legendary เราตกแล้วก็ทิ้งไปตกแล้วก็ทิ้งไปพวกเหยื่อหรือว่าพวกเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยนะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็อยู่ที่ดวงอยู่ดี บางทีมันก็ไม่มาวันที่ฝนตกอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนเหยื่อเป็น Truffle Worm มันก็ช่วยได้บางส่วน เราเดี๋ยวค่อยมาเก็บกันต่อแล้วกันประมาณนี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ